สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูบริษัทรถยนต์ยักษ์ใหญ่นั่นก็คือบริษัท ฟอร์ด มอเตอร์ ที่ทุ่มทุนมหาศาลกว่า สองหมื่นแปดพัน ล้านบาท อัปเกรดโรงงานในไทย เตรียมผลิต Ranger Everest Generation ใหม่ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลข่าวนี้กันนะครับ บริษัท Ford Motor Company ปฏิวัติอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยอีกครั้ง เดินหน้ายกระดับกระบวนการผลิตในประเทศ ด้วยเทคโนโลยีอันล้ำสมัย ด้วยการลงทุนเพิ่มถึง เก้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว สองหมื่นแปดพัน ล้านบาท นับเป็นการลงทุนในประเทศไทยครั้งใหญ่ที่สุดของ Ford เพื่อรองรับการผลิตรถยนต์กระบะ ฟอร์ดเรนเจอร์ และรถยนต์ที่นั่งอเนกประสงค์ Ford Everest Generation ใหม่ขับเคลื่อนด้วยกลยุทธ์ Ford Plus เพื่อสร้างการเติบโตและเพิ่มคุณค่าของบริษัท การลงทุนเพิ่มครั้งนี้ทำให้ Ford เป็นหนึ่งในบริษัทยานยนต์ผู้ลงทุนรายใหญ่ที่สุดรายหนึ่งของไทย ด้วยมูลค่าการลงทุนสะสมรวมกว่า สามพันสี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว หนึ่งแสนล้านบาท ตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีของการดำเนินธุรกิจ การยกระดับกระบวนการผลิตด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ส่งเสริมบทบาทของประเทศไทยในฐานะศูนย์กลางการผลิตสำคัญระดับโลกของ Ford ทั้งที่โรงงาน Ford Thailand Manufacturing หรือว่า เอฟ ที เอ็ม ซึ่ง Ford เป็นเจ้าของ และโรงงานร่วมทุน Auto Alliance ประเทศไทย หรือว่า เอ เอ ที ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมยานยนต์สู่อนาคต การลงทุนครั้งนี้คือพันธกิจของ Ford ในการส่งมอบรถยนต์คุณภาพชั้นนำของโลก สู่ผู้บริโภคทั้งในประเทศไทยและทั่วโลก ควบคู่กับการขับเคลื่อนการเติบโตของอุตสาหกรรมยานยนต์ในไทย การเพิ่มกะทำงานที่โรงงาน เอฟ ที เอ็ม ส่งผลให้มีการจ้างงานเพิ่มเติม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตำแหน่ง ทำให้ Ford มีจำนวนพนักงานในประเทศไทยรวมกว่า เก้าพัน คน ในเงินลงทุนจำนวนนี้ Ford ได้สนับสนุนพันธมิตรทางธุรกิจ ผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ไทย ด้วยเงินลงทุนกว่า สี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท เพื่อผลิตและยกระดับคุณภาพชิ้นส่วน ด้วยแม่พิมพ์และอุปกรณ์การผลิตมาตรฐาน ก่อให้เกิดการจ้างงานของพันธมิตรในธุรกิจเพิ่มขึ้นอีก สองร้อยห้าสิบ ตำแหน่ง ยกระดับความล้ำสมัยในทุกมิติ การลงทุนครั้งนี้ ส่งผลให้โรงงานฟอร์ดในประเทศไทยมีประสิทธิภาพการผลิตเทียบเท่าโรงงานระดับแถวหน้าของโลก เพิ่มความยืดหยุ่นในการผลิตรถยนต์ได้หลากหลายรูปแบบในสายการผลิตเดียว และยกระดับระบบและขั้นตอนการควบคุมคุณภาพให้ดียิ่งขึ้น โดยการนำเทคโนโลยีการผลิตอันล้ำสมัยมาใช้พร้อมเสริมองค์ความรู้ให้แก่แรงงานไทย ทั้งนี้พนักงานฟอร์ดและผู้ผลิตชิ้นส่วนยังได้รับการอบรมถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆอีกด้วยนะครับ ฟอร์ดยังได้เพิ่มหุ่นยนต์อุตสาหกรรมจำนวน สามร้อยห้าสิบหก ตัว เพื่อเสริมกำลังการผลิตที่โรงงาน เอ เอ ที และ เอฟ ที เอ็ม โดยหุ่นยนต์อุตสาหกรรมที่เพิ่มขึ้นนี้จะนำมาใช้ในส่วนงานประกอบตัวถังและงานพ่นสี ซึ่งจะทำให้ ฟอร์ด มีจำนวนเครื่องจักรในส่วนงานประกอบตัวถังที่โรงงาน เอฟ ที เอ็ม และ เอ เอ ที เพิ่มขึ้นจากร้อยละ สามสิบสี่ เป็นร้อยละ แปดสิบ และร้อยละ หกสิบเก้า ตามลำดับ โดยพนักงานจะทำงานร่วมกับอุปกรณ์และเครื่องมือต่างๆที่ล้ำสมัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อยกระดับคุณภาพการผลิตและสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้กับลูกค้า การลงทุนในเทคโนโลยีการผลิตอันล้ำสมัยทำให้ ฟอร์ด ก้าวขึ้นเป็นผู้ผลิตรถยนต์รายแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่นำเทคโนโลยีตรวจสอบพื้นผิวหรือ scan box มาใช้ตรวจสอบรถทั้งคันในระหว่างขั้นตอนการประกอบได้อย่างละเอียดถี่ถ้วนและรวดเร็วกว่าเดิมถึง ห้า เท่า เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตและควบคุมคุณภาพของผลิตภัณฑ์ฟอร์ดให้ดียิ่งขึ้นนะครับ การส่งออกรถยนต์นับเป็นส่วนสำคัญของธุรกิจการผลิตรถยนต์ของ ฟอร์ด ในประเทศไทย โดย ฟอร์ด เรนเจอร์ เป็นรถที่ส่งออกเพื่อจำหน่ายในกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศทั่วโลก และยังครองตำแหน่งสุดยอดรถขายดีในอีกหลายประเทศทั่วภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก นอกจากนี้โรงงาน เอ เอ ที ยังจะเป็นศูนย์กลางการผลิต Ford Everest Generation ใหม่ ด้วยการยกระดับกระบวนการผลิตจากการลงทุนครั้งนี้เช่นกันนะครับ นี่ก็เป็นข่าวการเดินหน้าการลงทุนครั้งใหญ่ในไทยของบริษัท Ford ค่ายผลิตรถยนต์ยักษ์ใหญ่จากสหรัฐอเมริกา ช่วงนี้จะมีข่าวยักษ์ใหญ่จากหลายๆค่าย เดินหน้าลงทุนธุรกิจรถยนต์ในไทยอย่างต่อเนื่อง ทั้งค่ายรถยนต์ไฟฟ้าและค่ายรถยนต์อื่นๆ เดี๋ยวถ้ามีข่าวความคืบหน้า เราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไป ขอบคุณข่าวจาก Manager Online ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากเราสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ